ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนเนาะ เอ่อ คลิปนี้นะครับ เอา หลักร้อยบนนะครับ เป็นสูตรหลักร้อยบน นะ สูตรหลักร้อยบน สูตรง่ายๆนะครับ ตามสไตล์สองห้าหวยสูตรทำมือนะครับช่องหวยสูตรทำมือเป็นหลักร้อยบนเนาะ คลิปนี้ก็ได้ พี่น้องขอมาว่าขอหลักร้อยแนวสั่นหลักร้อยนี่ก็ บ่ได้มีตัวเดียวเด้คันมีตัวเดียวมันก็จะเป็นเลขวิ่งไปนะครับ หลักร้อยนี่เป็นเลข สามสี่ตัวพุละนะครับ หลักร้อย แต่มันก็ง่ายนะ ผมว่ามันง่ายนะ คือเฮาบ่ต้องไปบวกหลายปานใดนะบ่ต้องเอาตัวใดบวกตัวใดทั้งสิ้นนะครับ เมื่อคืนหวยเล่าพลาดเด้หวยเล่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปใส่บุ ระหว่างไอ้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่เอาตัวใดเพิ่นวะ ดันไปไปคัดเอา เอาเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะนี่อันนี้หวยเล่าพลาดนะครับเมื่อคืนนี้ ผมก็ซื้อเองคือกันนั่นแหละเสียดายเจ้าของอยู่ระหว่าง เจ็ดศูนย์สองศูนย์สามศูนย์วันนี้ระหว่างเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่มันเอาตัวใดดันไปเอาเจ็ดหนึ่งนะมันออก สี่เจ็ดกับ ศูนย์หก มาได้แค่เสียดบ่มาหามันพลาดแล้วนะครับหวยลาวงวดก่อนเขาอยู่งวดก่อนเขาสามเจ็ดนะ งวดเมื่อคืนนี่พลาดโอเคเดี๋ยวจังว่ากัน นะ เอ่อหลักร้อยนะหลักร้อยบนนะครับ สูตรมัน ก็คือบอบอ อ่าได้ใส่ตัวใดลายปันใดดอกนะให้ดูหลักหน่วย วัดก่อนแค่นั้นแหละนะครับหลักร้อยบนนี่ให้เบิ่งเอาตัวนี้ สองนะอันนี้เขียนป้าประกอบซื้อดอกเลขล่างนี่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะ แล้วก็เลขล่างสองตัวเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ เอาไปเพื่อ สองมันบ่นี่สอง สอง สี่ หก แปด <coughs> เดินแค่สี่จังหวะนะครับให้เดินแค่สี่จังหวะสองสี่หกแปดเป็นเลขคู่ นะ เป็นเลขคู่เนี่ยมันได้สองมันบ่ สองสี่หกแปดให้เดินสี่จังหวะมันออกสองศูนย์ห้าแปดเจ็ดสามนะครับ เลขแปด ไปที่หลักร้อยเห็นบ่ นะครับ อ่างวดต่อไปสาม เราก็เอาสามมาเดินนะครับ สามเป็นเลขคี่ก็สามเพิ่มสองจังหวะมันมันเป็นเลขคี่อยู่แล้วนะครับสาม ห้า เจ็ด เก้าแบบนี้ ถ้า อ่าถ้าจะให้มันเป็นเลขคี่ครบมันก็ต้องเป็นสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่ทั้งหมด สองสี่หกแปดศูนย์นะครับแต่ผมเอาแค่สี่จังหวะก็พอให้มันเป็นเลขเลขสี่ตัวนะครับ ได้สองเท่ากับสองสี่หกแปดออกแปดเจ็ดสามนะครับ งวดนี้ได้สาม ก็สามห้าเจ็ดเก้างวดต่อไปก็คือแปด ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเลขเก้า นะครับ <coughs> ไปที่หลักร้อยนะเพราะว่าเขาหาหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบน เป็นสูตรง่ายๆนี่แหละ มีขั้นบวกหลายตัวนะ ต่อไปนะครับเจ็ด เขาก็เอาเจ็ดไปเดิน นะ เจ็ด เจ็ดแล้วก็ต้องเป็นเก้า เก้าก็ต้องเป็นหนึ่ง สามพอเดินได้บ่บางคนเพิ่นก็เดินได้บางคนก็เดินบ่เป็นคือกันเด้ว่าเลขคี่เจ็ด แปดมันเป็นเลขคู่มันบ่เฮาบ่เอาเฮาเป็นเลขเก้าศูนย์เป็นเลขคู่คู่บ่เอาเฮาเอาเลขหนึ่ง สองบ่เอาเฮาเอาเลขสามสินะคือเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับหวังว่าพี่น้องคงคงพอจะเข้าใจอยู่เนาะ ออก เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หกนะครับเลขเก้า ไปที่หลักร้อยเห็นมั้ย นะครับ เพราะว่าเฮามาหาหลักร้อยบนนะ หานี่บ่ต้องบวกหรอก กะเอาเห็นเห็นนี่ละนะครับ หก เฮาก็เอาหกไปเดิน งวดต่อไปมันต้องเป็นเลขคู่ ก็คือ หก เจ็ดบ่เอานะต้องเป็นแปด เก้าไม่เอาก็ต้องเป็นศูนย์ หนึ่งไม่เอาก็ต้องเป็นสองนะเป็นหกแปดศูนย์สองนะ หก เจ็ดบ่เอาเป็นแปดเก้าบ่เอาเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งไม่เอาก็ต้องเป็นสองหกแปดศูนย์สองเนาะ งวดต่อไปแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้านะครับเลขศูนย์ นะเลขศูนย์ไปที่หลักร้อย ภายในสี่ตัวนี้นะสิติดให้เห็นนะครับ <coughs> หลักร้อยบน หาเอาสิละ อ่า งวดต่อไปนะครับ เอาเบิ่งเอาหลักหน่วยเลยหลักหน่วยคือเลขเก้านะ เอาเก้าเก้าไปเดิน เดินให้มันได้สี่จังหวะนะครับเก้า อ่า เก้า ศูนย์ไม่เอาเก้าก็ต้องเป็นหนึ่ง สองไม่เอา ก็ต้องเป็นสาม สี่ไม่เอา เป็นห้านะครับเก้าหนึ่งสามห้าคือ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเลขคี่นะครับงวดต่อไปก็ต้องเป็นเลขคี่ งวดต่อไปหนึ่งสามอ่าหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามนะครับเลขเก้านะไปที่หลักร้อย <coughs> นี่ เก้านะครับไปที่หลักร้อย ยังบ่หลุดยังบ่ผิดนะครับเดี๋ยวมันสิมีผิดให้เห็นอยู่หั่นละบ่ต้องห่วงหรอก <laughs> เพราะว่าสูตรเฮามันง่ายเกินไปนะง่ายเกินไปก็เห็นเห็นนี่ละบ่ต้องไปบวกนะ <coughs> นี่ งวดมันหลุดเห็นแล้วนี่ จากที่มันเข้ามา สามเขาก็เอาสามไปเดินนะครับ สาม สี่ไม่เอา สามห้า เจ็ด เก้านะสามห้าเจ็ดเก้า มันออกหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง หลุด บ่แน่นี่ว่ามีหลุดเพิ่นว่า อ่ะครับกระเบื้องไปแต่ว่าเพราะว่ามันบ่ได้บวกดอกให้พี่น้องไปพิจารณาอีกทีนึง งวดต่อไปนะครับงวดต่อไป สอง นะมันออกสองเจ็ดสองเอาสองไปเดินนะครับ สอง สี่ หก แปด บ่ต้องเอาถึงศูนย์ สองสี่หกแปดงวดต่อไปมันต้องเป็นสองหกสี่แปดเจ็ดสอง เลขแปดนะครับ ไปหลักร้อย อ่ะเลขแปดไปหลักร้อย เพราะว่าเขาหาหลักร้อยเนาะนี่ได้สองเอาสองสี่หกแปดออกแปดเจ็ดสองอีกสองเอาสองไปเดินอีก สองก็คือตัวนี้นะครับ สอง สี่ หก แปดอ่ะได้เลขตัวเก่าเพราะมันออกเจ็ดสองตัวเก่ามันต้องได้เลขตัวเก่านะ งวดต่อไปนะครับเก้าสองสองหกศูนย์ห้านะเลขหก หลักร้อยมีบอ นะครับงวดต่อไปต้องเป็นเลขนี่เลขคู่นะครับ หรือบางคนก็จะเอื้อนว่าหลักร้อยแบบคู่คี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าคู่ คู่มันก็ กระชับมาให้เห็นแล้วว่า ถ้าคู่จริงๆเลขคู่จริงๆมันก็ต้องเป็นเลขห้าตัวนะครับสองสี่หกแปดศูนย์มันบอกอันนี้มันเดินแค่สี่จังหวะนะผมก็เลยเอามาให้เบิ่งแล้วก็ภายในสี่ตัวนี้น่าจะติดให้เห็น แต่ว่ามันก็มีหลุดคือกันนะงวดนี้ก็ได้เห็นบ่ แต่มันก็ง่ายๆนะแปดมาแปด เก้าเป็นเลขคี่ออกเก้า เจ็ดเป็นเลขคี่ หกเป็นเลขคู่ เก้าเป็นเลขคี่สามเป็นเลขคี่แต่มันหลุดงวดนี้นะสองเป็นเลขคู่ สองเป็นเลขคู่นะครับอ่างวดต่อไปหกศูนย์ห้าเขาเอาหาไปเดิน ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะงวดต่อไปต้องติดห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับมันออกเก้าสองสองหกศูนย์ห้าเอาหาไปเดินห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง คืองวดต่อไปหนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ เลขห้านะครับมาที่ตำแหน่งหลักร้อย เอาหาหลักร้อย อ่ะ งวดต่อไปนะครับ อ่าศูนย์ ตำแหน่งหลักหน่วยนี่เป็นเลขศูนย์เท่ากับศูนย์ไปเดิน ศูนย์ สอง สี่ หกนะศูนย์สองสี่หก หลักร้อยงวดต่อไปคือศูนย์สองสี่หก ถึงมันออกสองหกศูนย์สี่ห้าสามเลขสี่เป็นจะได เลขสี่มันออกไปที่หลักร้อย นะ เดี๋ยวท้ายผมจะไล่ให้เบิ่งอีกทีนึงนะ เอ่อสาม เราก็ต้องเอาสามไปเดินนะครับหลักหน่วยคือเลขสาม สามคือเลขคี่นะครับ สาม ห้า เจ็ด เก้านี่ให้สี่จังหวะนะครับสามห้าเจ็ดเก้างวดต่อไปสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองเลขเจ็ดนะครับมาที่ตำแหน่งหลักร้อย เจ็ด หลักร้อยนะครับเลขเจ็ด <coughs> ต่อไป มันออกเจ็ดแปดสอง สองคือเลขคู่เขาก็เอาสองไปเดินนะครับสอง สอง สี่ หก แปดสี่จังหวะนะครับ มันบวถึงศูนย์นะเอาสองสี่หกแปดงวดต่อไปก็คือเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดเลขสี่ มาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับเลขสี่ สี่มาที่หลักร้อย งวดต่อไปนะครับ สี่เจ็ดแปดแปด มันเป็นเลขคู่นะครับเขาก็เอาแปดไปเดินเลยนะเอาแปดไปนับเอาเลยแปดนะครับ แปด ศูนย์ สอง สี่อยู่ประมาณนี้แปดศูนย์สองสี่ แปดเลขเก้าบ่เอานะแปดก็เป็นเก้าเป็นสิบ หนึ่งไม่เอาเอาเลขสอง สามไม่เอาเอาเลขสี่นะครับแปดศูนย์สองสี่ อ่างวดที่ผ่านมาก็คือ สามสองศูนย์แปดหนึ่งสองนะครับ แปด แปดนะครับเลขแปด เลขแปดมานะ งวดต่อไป เนี่ย อ่า หลักหน่วยคือเลขสอง สองเป็นเลขคู่ให้เอาสองไปเดินนะครับ สอง สี่ หก แปด นี่แหละหลักร้อยงวดต่อไปสอง สี่ หก แปดนาทีติดให้เห็น สักหนึ่งตัวนะครับ สอง สี่ หก แปด นาทีติดให้เห็นสักหนึ่งตัวนะครับ อ่า นะ ก็คือ ตามที่ ได้เกริ่นไว้นั่นแหละมันเป็นสูตรง่ายๆนะครับสูตรช่องเฮาผมบ่ได้ บ่เคยบวกหลายให้พี่น้องดอกนะ ให้สังเกตเบิ่งหลักหน่วยหลักหน่วย หน่วยบนงวดก่อนนะครับมันเป็นเลขคู่เห็นบ่ อ่าได้สอง สองคือเลขคู่งวดต่อไปหลักร้อยคือเลขคู่สามคือเลขคี่นะงวดต่อไปมันก็เป็นเลขคี่ เจ็ดเป็นเลขคี่งวดต่อไปหลักร้อยเป็นเลขคี่ หกเป็นเลขคู่นะงวดต่อไป ก็ต้องเป็นเลขคู่ เก้าเป็นเลขคี่งวดต่อไปเก้าก็เป็นเลขคี่นะสามมีรุดงวดนี้ละสามเป็นเลขคี่นะออกสองเจ็ดสอง ผิดนะกาไว้ อ่าสองคือเลขคู่งวดต่อไปก็คือแปดเจ็ดสองเห็นไหมมันเป็นเลขคู่ สองคือเลขคู่มันออกเลขหกเป็นเลขคู่นะ ห้าตัวนี้เป็นเลขคี่มันออกห้าสามศูนย์ ศูนย์ หลักหน่วยคือศูนย์ ศูนย์มันเป็นเลขคู่นะครับเห็นบ่มันออกเลขคู่คือเลขสี่ สามคือเลขคี่มันออกเลขเจ็ดคือเลขคี่สอง เป็นเลขคู่นะครับมันออกสี่เลขคู่กันแปดเป็นเลขคู่มันก็ออกแปดคือกัน งวดนี้สองนะครับสองคือเลขคู่ก็คือถ้าเดินให้มันสี่จังหวะตามทุกงวดก็คือสอง สี่ หก แปดนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเขียนใส่อันนี้ผมไว้ก่อน เออ นี่สูตรทั้งเบิดนะครับผมที่เอาลงไว้ใบเดียวนะ วิ่งห้าคนว่าวิ่งห้าเด่นห้าหกเจ็ดนะครับทีนี้ อ่าหลักร้อยที่เขาหาเมื่อกี้มัน เดี๋ยวผมจะจับเลขอยู่ อันนี้หลักร้อยเนาะ ร้อยบน นะครับ สอง สี่ หก แปดนาทีติดเห็นตัวหนึ่ง พี่น้องมีสูตรหลักร้อยโดยตรง ตัวเดียวแคนแคนบ่ล่ะถ้ามีตัวเดียวแคนแคนก็เอาไป เอาตัวเนี้ยไปคัดเอาเลยนะครับสอง สี่ หก แปดนะ พี่น้องว่าจังใดมีโอกาสบ่ มันเป็นสูตรง่ายๆดอก อ่าเห็นบ่ตัวเด่นมันมีหนึ่ง สอง สาม แปดถ้าแปดมากกับแปดน่าจะอยู่หลักร้อยนะหกอาจจะอยู่หลักร้อย นะครับ ไอ้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่ให้อยู่สิบกับหน่วยเท่านั้นนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่ ให้อยู่สิบหน่วย อันนี้ร้อยเด้อ สิบหน่วยนี่ ผมให้เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ผมให้เป็นศูนย์หนึ่งสองสามนะบวกสิบกับหน่วยนะครับแต่หลักร้อยให้เป็นตัวนี้ นะครับ ก็คือ นะครับให้สังเกตนะผมบอกทุกคลิปทุกคลิปนั่นแหละ อ่า ไอ้ศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ย เดี๋ยวผมซูมขึ้นให้อีกหน่อย ศูนย์หนึ่งสองสามนี่ต้องติดสิบหน่วยนะครับทุกงวดนะเห็นโมเลขสองมาหลักหน่วย สามมาหลักหน่วยศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์สาม เลขสองสองศูนย์ สามกับศูนย์นะเลขสาม เลขสองมีงวดเดียวจะออกสี่เจ็ดแปดนะครับที่ว่าศูนย์หนึ่งสองสามไม่มาสิบหน่วยนะว่าต้องหันกันหนึ่งกับสอง เพราะนั่น นะครับ ไอ ไอศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ยให้อยู่หลักสิบกับหลักหน่วยนะสิมาสิบมาหน่วยเดี๋ยวเราจังพิจารณา หลักร้อยบนกะตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละนะครับสองสี่หกแปดนาทีติดได้เห็นหนึ่งตัว พี่น้องก็ต้องเอาไปไปพิจารณาเบิ่งอีกทีนึง พี่น้องว่าจังได นะครับมีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ทักทายกันเนาะมันเป็นสูตรง่ายๆทุกสูตรนั่นแหละ อ่าช่อง ช่องนะครับซื้อช่องนี่ก็หวยสูตรทำมือนะครับซื้อช่องคันหาบ่เห็นนะก็กดติดตามไว้นะครับมันสิบ่ นั่น การคำนวณเลขอาจสิบ่ บ่ได้เก่งนะบ่ได้บวกหลายหลักคือหมู่เพิ่นดอกแต่ว่า มีข้อสังเกตมีเกณฑ์เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องประจำอย่างอันนี้ก็คือกันผมก็สังเกตเอาง่ายๆก็คือ หาหลักร้อยบนให้ในอาจารย์เพิ่นว่า ผมกะนี่แหละสังเกตเอานะสองเอาสองมันเป็นเลขคู่ งวดต่อไปก็เป็นเลขคู่ นะสามเป็นเลขคี่งวดต่อไปเป็นเลขคี่เจ็ดเป็นเลขคี่มันก็ต้องเป็นเลขคี่หกนะมันก็น่า อ่า น่าแปลกนะน่าสนใจมันจังไดแล้วมันก็เป็นตาอยากหัวอยู่ได้เนาะ นะคันเป็นเลขคู่ก็เลขคู่สามก็เป็นเลขคี่ก็เป็นเลขคี่เจ็ดเป็นเลขคี่ ก็เป็นเก้าหกก็เป็นศูนย์นะ มันก็ นะ นี่ผมได้เลขคู่เลขคี่มันแล้วบัดนี้ผมมานับเบิ่งอ้าวมันมันบ่ครบห้าตัวนี่ว่าเลขคู่นะมันเดินแค่สี่จังหวะเองก็คือสองสี่หกแปดจริงมันต้องเป็นเลขศูนย์อีกตัวมันบ่ เออมันเดินแค่สี่จังหวะมันก็แปลกอยู่นะแล้วมันเป็นเลขคู่น้ำกันเลขคี่กับคี่น้ำกันแล้วมันก็ ประมาณนี้นะครับจุดสังเกต <coughs> กะโอเคนะครับ อ่าสูตรหลักร้อยบนก็ได้เอามาฝากให้พี่น้องไปพิจารณาหรือว่าพี่น้องได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกกันแน่ล่ะ อย่าอุบกินแต่ผู้เดียวแล้วไหม <laughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับถ้าพี่น้องเห็นมีประโยชน์มีอันนั้น เกร็ดเล็กๆน้อยๆก็ คอมเมนต์นะครับมาให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณครับ